มุมเดิมๆก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับดาพาดู วันนี้พามาดูเจ้าเหลืองน้อย LOVOL กับทีมงานส.สมชายเหมือนเดิมนะครับนะส.สมชายวันนี้ย้ายมาทำงานปากบ่อนะครับนะ บ่อดินทรายก่อนหน้านี่อยู่ระยะทางมันไกลเกินไปนะครับ วิ่งไม่ไหวไกลเกิน รถดั้มไม่มีใครไปนะครับผมนะมันไกลเลยย้ายมาทำเป็นปากบ่อเลย บ่อไกลไม่อยากวิ่งกันก็ย้ายมาวิ่งเอาปากบ่อนี่แหละ คนจากข้างหลังนี่จากสระนี้แล้วก็ไปเทด้านหน้านะครับนะ ตรงช่วงประมาณรถกรีดอยู่ตรงนั้น คนใกล้ๆครับผมปากบ่อเลย บ่อนี้เคยย้ายมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าดินมันเปียกแล้วก็ ฝนก็ตกด้วยเลยยังไม่เสร็จเลยย้ายออกไปก่อน ตอนนี้ก็กลับมาใหม่รอบนี้เก็บให้เสร็จเลยครับนะเพราะว่ารถดั้มเนี่ยสามารถทำงานได้แล้วนะครับนะพื้นแห้งแล้ว สามารถวิ่งทำงานได้ก็ย้ายกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะ งานนี้นี่ งานไม่ได้ถูกนะครับงานนี้ก็ราคาปกติทั่วๆไปเลยไม่แพงไม่ถูก แต่ว่า ก่อนหน้านี้นี่พากันมาเล่นในช่วง ที่ฝนมันตกนะพื้นมันยังไม่แห้งก็ เลยจมอยู่กันหลายวันเลย <laughs> งานนี้น่าจะเหลือไม่เยอะ กำไรน่าจะเหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะเราก็ไม่หนีนะครับนะเหลือไม่เยอะหรือไม่ขาดทุนยังไงเราก็ไม่หนีนะ ทีมงานส.สมชาย การันตีได้ว่าลงงานแล้วเสร็จแน่นอนนะครับนะแต่ถ้างานมาทำไม่ได้ก็อาจจะแค่ย้ายออกนะเพื่อพักดินไว้ก่อน ให้มันสามารถทำงานได้เรากลับมาเก็บแน่นอนนะครับนะ เจ้าเหลืองน้อย กรวด เหมือนกันนะครับนะถึงขุดถึงแค่ ชั้นดินกรวดนะ กรวดดินเหนียวกรวดแน่นๆเลยครับ ล้วงสุดบูม นะสระก็จะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะตอนนั้นเป็นรู ที่น้ำมันออกนะครับนะน้ำมันไหลออกมามันก็หัก เดี๋ยวค่อย เก็บบ่อตอนเก็บบ่อเราก็จะเอารถขุดไปดินโปะๆแล้วก็ลูบให้มันเรียบนะครับนะ นี่ก็จะเป็นกำแพงขั้นนะขั้นน้ำเพราะว่าสระมีน้ำแล้ว กับสิงห์เอ็มครับผมนะ มาเร็ว ประจำทีมงานส.สมชาย รถของส.สมชายก็จะประมาณนี้ครับผมนะ เป็นรถรุ่นเก่าหน่อย โอ้ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะเนี่ย ใส่ดินไป แน่นๆครับผมแน่นๆ อันนี้นี่น่าจะขนออกข้างนอกก่อนนะครับนะขนออกไป เก็บงานครับผมเก็บงานด้านนอกนะเจ้าของดินเขาอนุญาต เพราะว่า งานด้านนอกนี่ยังไม่เสร็จนะครับนะแต่ว่า บ่อมันไกลก็เลยย้ายมาทำตรงนี้แล้วก็ขอดินเจ้าของที่นะครับผมนะขอดินเอาออกไปเทงานข้างนอก ประมาณ20 เที่ยวนะ ประมาณ20 เที่ยวขอดินออกไป แล้วก็ลุยปากบ่อเอาให้เรียบร้อย ใส่ไป แน่นๆครับผมทีมงานเราใส่ดินแน่นๆเลย <laughs> น่าจะเป็นรถที่สวยที่สุดในทีมงานเราแล้วนะครับนะ <laughs> โอเคย้ายมามุมนี้ดีกว่านะครับนะ มุมเมื่อกี้นี่ย้อนแสงมาก ลุงสมชายครับผมนะหัวหน้าทีมลุงสมชาย สมชายดินด่วนนะคนนี้นี่หัวหน้าทีมเลยคนนี้
ทางดินแล้วเทแม่งเลยพี่
<laughs> ลุงสมชายดินด่วนครับผมนะอันนี้แรงนะวันนี้นี่แรงระดับ
โทรไปแม่งก็ไม่รับโทรศัพท์ไปแม่ง
<laughs> ลุงสมชายโมโหนะลุงสมชายลูกค้าไม่รับโทรศัพท์นะ ลูกค้าไม่รับโทรศัพท์เทที่นี่ กับเจ้าเหลืองน้อยนะครับทีมงานส.สมชาย ลูกค้าไม่รับก็ไม่เป็นไรเทปากบ่อไปก่อน เพราะว่านี่ต้องมาเก็บปากบ่อให้เขาให้เสร็จนะครับนะ ก็งานนี่ ราคาไม่ถูกนะครับนะราคาไม่ถูกไม่แพง
เดี๋ยวที่หา
แต่ การ บริหารนะครับผมนะผิดพลาดเราลงงานเร็วเกินไป หน้างานยังไม่สามารถทำงานได้แต่เราก็ลงมาก็จมอยู่กันหลายวันแต่ทีมงานเราไม่เคยถอยครับผมนะ แค่พัก <laughs> แค่พักบ้างให้ดินแห้งเรากลับมาทำเก็บให้เสร็จแน่นอนครับผมนะลูกค้าไม่ต้องห่วง เราเก็บงานจบทุกงานแน่นอน ขาดทุนไม่เป็นไรครับผมนะเราเน้นชื่อเสียง <laughs> สำหรับทีมงานน้องใหม่นะครับผมนะเจ้าเหลืองน้อย LOVOL แล้วก็ส.สมชาย นะครับนะ นี่เป็นหัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีม เครื่องยนต์110แรงม้าแล้วนะแต่แรงที่สุดในทีมงานแล้วครับนะ คันนี้นี่แรงสุดแล้ว
แต่ที่ตายไปทางได้เรื่องในราวหรอ
การล้วงสุดบูมนะครับนะ ว่าลงถึงมันดินพื้นมันจะแห้งแล้วก็ยังลงไปชั้นล่างไม่ได้นะสระก็ ขนาดไม่ใหญ่มากนะ มุมนี้นี่ ภาพดีแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็น สระได้นะมุม ว่าไปยืนถ่ายมุมก่อนหน้านี่แดดค่อนข้างที่จะจ้านะครับนะ แดดจ้า แรงครับผมแรงแรง ไม่รู้แรงแต่เสียงหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รถขุดจะจมนะครับผมนะ ดิน ก็พอทำงานได้อยู่ แต่ก็ถ้ายืนอยู่นานๆก็รถขุดจะจมไปข้างล่างเหมือนกันนะครับ ต้องถอยมา เกลี่ยดินเรื่อยๆนะต้องเกลี่ยดิน ให้ตัวเองเหยียบได้นะเพราะถ้ายืนแช่นานๆนี่ดินจะหักนะ แดดจ้าๆแดดแรงๆเราชอบนะเราชอบแดดแรงๆอย่างนี้นะครับนะ เพราะว่าแดดแรงอย่างนี้เราสามารถทำงานได้เรื่อยๆถ้าเกิดโดนฝนมานี่จบเลยครับผมนะที่นี่นี่ถ้าโดนฝนนี่ก็ต้องรออีกเป็นอาทิตย์นะครับจึงจะย้ายกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง <laughs> แต่ ฝนไม่น่าตกแล้วนะเริ่มเข้าหน้าหนาวหน้าแล้งเต็มตัวแล้ว ฝนไม่ตกเราจะพยายามเก็บให้เสร็จนะ อันนี้นี่คันนี้นี่ไม่ใช่เครื่องเดิมเขานะครับนะเราเปลี่ยนเครื่องเป็น เครื่องอะไรสักอย่าง160แรงม้านะ เปลี่ยนเครื่อง ทีมงานส.สมชายเหมือนเดิมครับนะส.สมชายสภาพ เล่นแต่รถปีเก่านะ รถปีเก่า ก็ ดีตรงที่ว่าซื้อมาต้นทุนนะครับผมนะต้นทุนเราไม่ต้องจ่ายเยอะ แต่ก็มาเจ็บเรื่อยๆกับค่าซ่อมนะ มีการ ผุพังตามกาลเวลาตามอายุการใช้งานรถนะครับนะ ใช้ต้นทุนน้อยแต่ก็ เสี่ยงกับเรื่องค่าซ่อมนะที่ต้องซ่อมเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สำหรับรถดั้มไม่มีปัญหานะครับผมนะ รถดั้มนี่ จอดซ่อมได้ไม่เป็นไร <laughs> ก็สภาพรถก็ตามสภาพครับผมนะ เราเน้นใช้งาน ทำงานได้เหมือนกันนะครับนะ เพราะว่าเจอ ถ้าเกิดทำงานไม่ได้ส่วนมากก็จะเป็น หน้างานที่มันเปียกนะ เปียกนี่ต่อให้เป็นรถใหม่ๆก็เอาไม่อยู่นะครับผมนะเป็นหน้างานที่มันเปียกรถใหม่ๆก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นหน้างานที่แห้งอย่างนี้ ถึงจะเป็นรถเก่าแต่ก็สามารถทำงานได้เหมือนกันนะครับนะ เต็มๆไปเลย กลับมาสำหรับหัวหน้าสมชายนะครับหัวหน้าสมชายขี่รถนี่ จะเบียดตากล้องหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำ เท่านี้ก่อนนะครับนะใครชมมาถึงนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ